ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง Performance Agreement การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 162 หมู่ 3 ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล จัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งสิ้น 295 คน มีครูบุคลากรทั้งสิ้น 23 คน บริหารงานโดยนายกิติชัยสุดานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคาร วิทยาฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ และนายปิยะโกดแสน รองผู้อำนวยการโรงเรียน สรุปการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ทั้งแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยดำเนินการตามรูปแบบ PDCA จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โรงเรียนจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ส่งเสริมให้ครูมีการสร้าง และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้พัฒนาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน มีการนิเทศกำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำคำสั่งมอบหมายภาระงานตามโครงสร้างการบริหารของสถานศึกษา เข้าแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ตามโอกาส เพื่อเป็นการพัฒนาโรงเรียน นักเรียน บุคลากร โรงเรียนดำเนินการพัฒนารูปแบบ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมต้านยาเสพติด มีการประชุมผู้ปกครอง และสร้างเครือข่ายเพื่อดำเนินกิจกรรม ช่วยเหลือผู้เรียน มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียน และจัดหาทุนสนับสนุนผู้เรียนจากทุกภาคส่วน จัดทำและใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน มีการเผยแพร่ผลการประเมินผู้เรียนต่อผู้ปกครองรายบุคคล เพื่อการวางแผนพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน พัฒนาโรงเรียนอย่างสร้างสรรค์ มีการออกเยี่ยมบ้าน และการประชุมผู้ปกครองอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง การระดมทุนเพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน เป็นการส่งเสริมด้านวิชาการ การเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆในชุมชน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และพร้อมให้คำปรึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการพัฒนาสมรรถนะและคุณสมบัติอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคาร ปัจจุบันการศึกษามุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในปัจจุบันพบว่า นักเรียนโรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคารยังขาดสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี โรงเรียนจึงคิดค้นแนวทางการพัฒนา โดยองค์ประกอบที่สำคัญของคุณภาพการศึกษาประกอบไปด้วย คุณภาพคนปฏิบัติงาน คุณภาพของงาน และคุณภาพของผู้เรียน ซึ่งเป็นผลผลิตของการจัดการศึกษา วิธีดำเนินการ การปฏิบัติในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประกอบด้วย 4 องค์ประกอบได้แก่ 1. การบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 3. การจัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4. การปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน โดยการดำเนินการตาม 4 องค์ประกอบ โรงเรียนได้ดำเนินการตามวงจรคุณภาพ Deming อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้ปกครองชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆ นอกจากมีส่วนร่วมในการพัฒนาแล้ว ยังได้รับความพึงพอใจในการพัฒนาสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในการบริหารจัดการของสถานศึกษา